ซื้อหุ้นกู้นะครับ SCGJWD LOGISTICS นะครับ 150,000 บาท อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.04% ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ตัวหุ้นกู้ตัวนี้ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงทุนนะครับ จองซื้อด้วยนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ
แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัท SCGJWD LOGISTICS จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 1 ชุดด้วยกันนะครับ อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.04% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท เสนอขายหุ้นกู้นะครับรวมกันไม่เกิน 4,200,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,200 ล้านบาท เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับการออกเสนอขายหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท SCGJWD LOGISTICS จำกัดมหาชนปี 2566 วงเงินนะครับ 150,000 ล้านบาทนะครับ โดยเป็นโครงการที่ออกหุ้นกู้ในรอบ 2 ปีนะครับ โครงการหุ้นกู้มีอายุ 2 ปี อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ BBB บวกนะครับจากบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดนะครับ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2567 และเวลาการจองซื้อวันที่ 16 17 18 กันยายน 2567 ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ นะครับสำหรับนะการลงทุนสถาบัน สำหรับเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้แก่ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ผู้แทนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นได้แก่ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะครับ
ซื้อหุ้นกู้นะครับ 150,000 บาท อายุ 3 ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย 4.04% นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยหรือปันผลนะครับทุกๆ 3 เดือนเรามาไล่กัน ปีที่ 1 เดือนที่1ถึง3เงินต้น 150,000 บาท ดอกเบี้ย 4.04% ต่อปี จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,494 บาท 25 สตางค์ เดือนที่4ถึง6จำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,510 บาท 85 สตางค์ เดือนที่7ถึง9จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับนะครับ 1,527 บาท 45 สตางค์ เดือนที่ 10ถึง12 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,527 บาท 45 สตางค์นะครับ แล้วก็จะได้เนี่ยทุกๆ3เดือนไปเรื่อยๆนะครับจนครบ3ปีรวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 18,180 บาท อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย 15% 18,180 บาทหัก 15% หัก 2,727 บาทนะครับเหลือ 15,453 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 150,000 บาทบวกดอกเบี้ย 15,453 บาทเป็น 165,453 บาทรับไปเลย
ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน อัตราดอกเบี้ยในช่วงเวลานี้นะครับมาพูดคุยกันจะได้เข้าใจนะครับความรู้จักและหลายท่านคงอยากรู้ว่าถ้าซื้อนะครับหุ้นกู้ประมาณนี้จะได้ดอกเบี้ยนะครับในทุกๆ3เดือนเท่าไหร่แล้วรวมกันเป็นเงินเท่าไหร่คุ้มหรือเปล่าเหมาะกับใครอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย
1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย